สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสามเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย กรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะแล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นเส้นนี้นะ นี่นะคะ พาดมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับริบบิ้นเส้นนี้นะ พาดมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ มองเห็นไหม เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ คือเส้นนี้นะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกคือช่องนี้นะคะ ออกช่องถัดมา สังเกตง่ายๆนะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา นี่นะคะ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะ ช่องนี้นะคะ คือช่องถัดมา แบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะกลีบที่สองของเรานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะนี่นะ ในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นนี่นะคะหนึ่ง สองแบบนี้ทั้งหกเส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะคะกลีบที่สามของเรานะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ลอดมาด้านล่างเส้นถัดมาฝั่งด้านขวามือนะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมาอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อเลยนะ จับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ลอดผ่านด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะ เสียบตรงตัวดอกเส้นถัดมาเลยนะคะ ตรงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ ทุกกลีบเลยนะคะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกรักเร่แบบใหม่ อีกแบบหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ